สวัสดีครับพี่ชื่อหมอปั๊มนะครับ
พี่ชื่อพี่เบลนะครับ
จากมูลนิธิก้าวจ้า
ตอนนี้หนูอยู่ที่บ้านกับใครบ้างแล้วก็ที่บ้านมีใครเป็นเสาหลักในการหารายได้ครับ
อยู่กันทั้งหมด3คนค่ะ
ใครบ้างเอ่ย
มีหนูน้องแล้วก็แม่ค่ะ
ใครเป็นเสาหลักของบ้านเนี่ย
ก็ตอนนี้เหลือแค่พ่อคนเดียวแล้วครับ
พ่อทำงานคนเดียว
ครับ
ใครเป็นคนหาเงินครับที่บ้าน
แม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคุณแม่ทำอาชีพอะไรครับ
คุณแม่รับจ้างทั่วไปค่ะ
เดือนหนึ่งมีรายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่พอนึกออกไหม
ประมาณ 2,000
2,000 แล้วมันพอกินข้าวเหรอ
มันก็ต้องประหยัดเอาอะค่ะ
แทบไม่มีรายได้เลยค่ะนอกจากคุณแม่จะทำงานค่ะส่วนหนูก็ไปทำงานบ้างค่ะหารายได้ให้ตัวเองใช้บ้างค่ะ
ก็หนูก็ช่วยแม่หาอาชีพเสริมทำค่ะ
หาของขายค่ะเช่นไปเก็บเห็ดขาย
เก็บผักแล้วก็บางครั้งก็ขุดข้าวแบบนี้ค่ะ
เราไปเก็บผักเก็บอะไรมางี้เองเหรอ
ครับหากินเองครับตึกปงตึกปลานี่แหละครับ
แต่ข้าวมีอยู่ตลอด
ครับมีครับทำนาครับ
มีบางวันที่ไม่ได้ทานข้าวเหรอคะ
มันก็แล้วแต่แม่ค่ะว่าแบบแล้วมันวันนั้นมันมีงานไหมค่ะถ้ามีงานอยู่ก็น่าจะก็พอได้กินอยู่ค่ะ
จูมงทำไมที่บ้านไม่มีไฟอ่ะเราอยู่ห่างจากชุมชนมากเหรอ
ก็มันเขาบอกว่ามันเป็นบ้านหลังเดียวครับเพราะว่าผมย้ายมาอยู่พ่อกับแม่พาย้ายมาอยู่ในไร่ครับ
ถ้าอย่างนี้แล้วจูมงใช้ชีวิตในการเรียนที่ผ่านมายังไงอะครับ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าทำงานกลางคืนก็จะใช้แฟลชโทรศัพท์ครับ
เปิดไฟฉายเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้
เป้ยมีความฝันไหมว่าโตขึ้นอยากทำงานเป็นอะไรครับ
เป็นครูค่ะ
อยากเป็นครูวิชาอะไรครับ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
เพราะอะไรคะ
หมู่บ้านหนูนี้คือพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ค่ะแล้วก็เขียนไม่เป็นสื่อสารลำบากค่ะหนูเลยอะสร้างโอกาสโดยนำความรู้กลับมาถ่ายทอดให้หมู่บ้านหนูค่ะ
ทำไมหนูอยากเป็นพยาบาลจ๊ะ
มันคืออาชีพที่หนูใฝ่ฝันมาค่ะแล้วก็จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยค่ะ
ทำไมหนูถึงอยากเรียน
อยากจะโตไปถ้าเรียนหนังสือก็ในอนาคตก็จะได้มีงานดีๆทำค่ะ
หนูคิดว่าการเรียนมันสามารถทำให้หนูแบบได้ไปได้ไกลกว่านี้แบบในอนาคตหนูอาจจะได้แบบเอามาใช้ประโยชน์ สามารถแบบหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวอะไรแบบนี้ได้ค่ะ
วันครับถ้าไม่ได้ทุนตอนแรกเนี่ยมีโอกาสจะไม่ได้เรียนต่อไหม
ก็น่าจะมีครับ ไม่มีเงินทุนต่อ
ถ้าหนูไม่ได้ทุนนี้หนูก็น่าจะไม่ได้เรียนนะคะเพราะว่า ต้องทำงานมันก็เหนื่อยมากๆแน่ๆ
น่าจะไม่ได้เรียน
การเรียนม.ปลายเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ แม่ทำงานคนเดียวก็คง ไม่พอส่งหรอคะ
แล้วช่วงก่อนหน้านี้กังวลไหมครับว่าจะไม่ได้เรียนหนังสือ
กังวลค่ะเพราะว่าไม่มีรายได้
มันขึ้นว่าท่านผ่านเกณฑ์พิจารณาได้รับคัดเลือกเป็นผู้รับทุนก้าวเพื่อน้อง อันนี้คือหนูได้ทุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยหนูได้รับทุนที่เราเขียนขอไปนะลูก โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยนะคะดีใจนะคะ
นี่นะคะได้อยู่นะคะ
แมนยูดิไหนมาดูดิ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจไหมดีใจค่ะ
นะคะดีใจไหมลูกดีใจ
ค่ะ
โอ้
เต้จะได้ทุนในการสนับสนุนการศึกษาในเดือนละ 6,000 บาท นะครับ จากนี้เป็นต้นไปตลอด3 ปี <coughs> คิดว่า 6,000 นี้จะไปทำอะไรบ้างครับ
ส่งเรียนครับไป โรงเรียนซื้อชุดนักศึกษาอะไรพวกนี้ครับ
ก็อาจจะไปซื้อหนังสือ มาอ่านเพิ่มเติม
เอาไว้เป็นค่ารถค่ะค่าเดินทางค่าอาหารแล้วก็ เป็นค่าอาหารในบ้านด้วยค่ะ
ตอนนี้ค่าใช้จ่ายมัน บางทีมันมีงานมันก็ไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมคะถ้าเกิดได้ตรงนี้มาก็เอามาช่วยได้เยอะเลยค่ะ
มีใครครับมีใครดีใจกับเราบ้างวันนั้น
อัน ดีใจผู้เดียวนี้แหละครับผมมีพายุเฮือนนำครับ
โอ้ดีใจมากครับแม่น้ำตาเกือบไหลครับแม่ก็ยายก็ไหว้เอาไหว้เอาครับ
ดีใจมากเลยค่ะจนแบบพูดไม่ออกเลยว่าตัวเองจะได้
ก็ภาวนาว่าจะได้ค่ะเพราะถ้าไม่ได้นี่ก็โหคงไม่ได้เรียนต่อเลยก็ ความฝันคงดับแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสเด็กดอยคนนี้ที่จะได้เรียนต่อสูงๆและให้พ่อแม่ได้สบายไม่ต้องทำงานหนักค่ะ
หนูอยากจะขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ แบบไม่ต้องให้แม่หนูเหนื่อยกว่านี้
ขอบคุณพี่ๆเขามากเลยนะคะ ที่สานฝันอย่างน้อยก็ได้สานฝันเด็กคนหนึ่งให้เป็นจริงสักที
ขอบคุณที่ให้โอกาสน้องๆแบบพวกผมแบบที่ไม่เคยมีโอกาสได้ก็ขอบคุณมากๆครับ